มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ตอบโจทย์นโยบายของรัฐ ภายใต้กรอบนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ เพื่อพัฒนากำลังคนเข้าสู่อุตสาหกรรมสมัยใหม่ โดยมอบหมายให้วิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์ เปิดหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส จำนวน สี่ สาขาวิชาอันได้แก่ สาขาวิชาช่างเทคนิคระบบขนส่งทางราง สาขาวิชาช่างเทคนิคอากาศยาน สาขาวิชาช่างเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า และสาขาวิชาช่างเทคนิคระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ ซึ่งหลักสูตรดังกล่าวเป็นความมุ่งเน้นที่จะให้นักศึกษาได้มีทักษะในเทคโนโลยีสมัยใหม่ และการมีงานทำหลังจบการศึกษา มหาวิทยาลัยได้เปิดหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาช่างเทคนิคระบบขนส่งทางราง รุ่นที่หนึ่ง เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สามสิบเก้า คน รุ่นที่สอง เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้าสิบหก คน รุ่นที่สาม เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สามสิบหก คน และรุ่นที่สี่ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ยี่สิบแปด คน และยังเปิดหลักสูตรระดับปริญญาตรีต่อเนื่อง เพื่อรองรับนักศึกษาที่จะจบระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ได้แก่ หลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิศวกรรมระบบราง รุ่นที่หนึ่ง เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบสอง คน รุ่นที่สอง เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามสิบหก คน ในด้านการบริหารหลักสูตร มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้ทำความร่วมมือกับบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด ซึ่งกำกับดูแลด้านการบริการรถไฟฟ้าสายสีแดง ณ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมมือการส่งเสริมให้นักศึกษาได้ฝึกประสบการณ์จริงในทุกๆปี ตลอดจนการพัฒนาอาจารย์ในส่วนที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนให้นักศึกษาได้มีงานรองรับหลังจากจบการศึกษา นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ยังได้มีการทำความร่วมมือกับวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยการประสานงานร่วมของบริษัทเทียนจินจี้เถิงจำกัด จากการทำความร่วมมือกับวิทยาลัยการอาชีวศึกษาปักกิ่ง มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้รับการสนับสนุนด้านการพัฒนาอาจารย์ โดยส่งอาจารย์ไปอบรมด้านความรู้ และทักษะการปฏิบัติงานเกี่ยวกับระบบราง เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือน และยังมีความร่วมมือกันอย่างต่อเนื่องในอนาคตอันใกล้ระหว่างสองสถาบัน ความมุ่งเน้นที่จะทำให้อาจารย์และนักศึกษาเป็นผู้มีสมรรถนะด้านช่างเทคนิคระบบขนส่งทางราง มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้จัดส่งนักศึกษา ฝึกประสบการณ์วิชาชีพตามหลักสูตรกำหนด ณ สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ สถานีกลางบางซื่อ ตามที่ได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกันไว้ โดยอยู่ในความดูแลของอาจารย์ ที่ทำการนิเทศการฝึกประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง สำหรับการจัดการเรียนการสอน มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ มุ่งเน้นให้มีทักษะปฏิบัติ โดยมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง มาให้การอบรมเป็นประจำทุกๆปีการศึกษา โดยสอดคล้องกับรายวิชาในแผนการเรียน ส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีโอกาสเข้าสู่เวทีการแข่งขันทักษะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับนักศึกษา อีกทั้งส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีการศึกษาดูงานในทุกๆปี เพื่อเตรียมความพร้อม และสร้างแรงบันดาลใจ ให้พร้อมกับการประกอบอาชีพในอนาคตข้างหน้าต่อไป